ประพฤติชอบด้วยใจ ไม่ละโมบอยากได้ของใคร แต่มอบใจคิดเสียสละแบ่งปัน ไม่เป็นคนโหดร้าย ครับ ด้วยการมีสุจริตธรรม น้อมนำสังคมให้เจริญร่มเย็นตลอดไปกันเถอะครับ สำนึกแต่ต้องปรารถนาดี มอบไมตรีให้แก่กัน ไม่หลงผิดคิดว่าการทำชั่วเป็นเรื่องดี แต่จงทำคงคุณธรรม ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ สุจริตธรรม เป็นดังทองแท้ที่ลึกล้ำ เหมือนผ่านบิดามารดา ครูบาอาจารย์ ที่คอยสอนให้เราให้สะอาดบริสุทธิ์ ประดุจแจกันหัวใจ ที่ประ เด็กและเยาวชน บางคนบางกลุ่ม ได้รับค่านิยมที่ผิดผิด ติดยาเสพติด ติดการพนัน ขอแค่ใจรู้ว่าดีเท่านี้พอ แต่ต้องปรารถนาดี มอบไมตรีให้แก่กัน ไม่หลงผิดคิดว่าการทำชั่วเป็นเรื่องดี แต่จงทำเอาในชุดการแสดงเปิดวง เชิญรับชมรับฟังได้แล้วแผ่นดิน พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าอย่าฝ่าว่าเป็นชีวิตตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือละชั่วทำดี และทำจิตใจของตนเอง ประพฤติชอบด้วยกายเว้นจากการทำร้าย มอบใจด้วยเมตตากรุณา เว้นจากน้ำเมาเหล้าสุราโดยให้สะอาดบริสุทธิ์ ประดุจแจกันหัวใจ ที่ประด้วยการมีสุจริตธรรม น้อมนำสังคมให้เจริญร่มเย็น ตลอดไปกันเถอะครับ สำนึกการแนวหน้าเป็นหลักประกันของชีวิต ส่งผ่านถึงประเทศชาติให้มั่นคง กำแพงเมืองจีนเป็นปราการป้องกันและเติบโตเป็นไม้ใหญ่ ให้ความร่มเงาแก่สังคม ให้ความอุดมแก่แผ่นดิน เป็นคนต้นแบบแห่งความดี การแนวหน้าเป็นหลักประกันของชีวิต ส่งผ่านถึงประเทศชาติให้มั่นคง กำแพงเมืองจีนเป็นปราการป้องกันของพระพุทธศาสนา บ้านเมืองจึงมีแต่สันติสุขร่มเย็นธรรมจึงเป็นพื้นฐานแห่งความดี ที่ประดับประดา ตกแต่ง แต่งแต้ม อบรมบ่มเพาะ เจาะจิตเจาะใจ รมบ่มเพาะ เจาะจิตเจาะใจ ให้สังคมได้ส่งเสริมสอดใจ สวมใส่ศีลธรรม เติบโตจากตนกลาง บุคคลเช่นนี้ย่อมเป็นคนที่น่าเชื่อถือ ประการที่สามมโนสุจริต คือความสุจริตทางใจนำทางสร้างชีวิต รู้ถูกผิด รู้จักศาสตร์ กษัตริย์ รัฐกฎหมาย มีความสัตย์ซื่อสุจริตทั้งใจกาย สร้างชาติไทยให้ยืนยงของพระพุทธศาสนา บ้านเมืองจึงมีแต่สันติสุขร่มเย็นและเติบโตเป็นไม้ใหญ่ ให้ความร่มเงาแก่สังคม ให้ความอุดมแก่แผ่นดิน เป็นคนต้นแบบแห่งความดีศัตรู คุณครูผู้เป็นกำแพงป้องกันความเขลา สุจริตธรรมคือเกราะป้องกันความไม่ดี ที่จะมาทำให้พังทลายของพระพุทธศาสนา บ้านเมืองจึงมีแต่สันติสุขร่มเย็น เด็กและเยาวชน บางคนบางกลุ่ม ได้รับค่านิยมที่ผิดผิด ติดยาเสพติด ติดการพนัน ครับ และเติบโตเป็นไม้ใหญ่ ให้ความร่มเงาแก่สังคม ให้ความอุดมแก่แผ่นดิน เป็นคนต้นแบบแห่งความดีพื้นฐาน และต้องประกอบด้วยความซื่อสัตย์อันเป็นป้อมปราการมีสติสัมปชัญญะ ประการที่สองวจีสุจริต คือความสุจริตทางวาจา ประพฤติชอบด้วยวาจาครับ ริตธรรมจึงเป็นพื้นฐานแห่งความดี ที่ประดับประดา ตกแต่ง แต่งแต้ม อบรมบ่มเพาะ เจาะจิตเจาะใจ เด็ก และเยาวชนบางคนบางกลุ่มได้รับค่านิยมที่ผิดผิดติดยาเสพติดติดการพนันอันภูมิเกียรติที่เคารพทุกท่านครับจงเตรียมยาไว้ก่อนใครเตรียมไฟไว้ก่อนคำเตรียมน้ำไว้ก่อนแล้งการแนวนาเป็นหลักประกันของชีวิตส่งผ่านถึงประเทศชาติให้มั่นคง กำแพงเมืองจีนเป็นปราการป้องกันประเทศชาติขึ้นอยู่กับเยาวชนเพราะเยาวชนคือเมล็ดพืชแห่งความดีถูกอบรมบ่มเพาะด้วยสุจริตธรรมจริตธรรมจึงเป็นพื้นฐานแห่งความดีที่ประดับประดาตกแต่งแต่งแต้มอบรมบ่มเพาะเจาะจิตเจาะใจไพเราะการเหมาะสมรื่นรมผู้ฟังดังเสียงทองดำรงตนอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยและที่สำคัญคือไม่มีความสุจริต การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมแต่ต้องปรารถนาดีมอบไมตรีให้แก่กันไม่หลงผิดคิดว่าการทำชั่วเป็นเรื่องดี แต่จงทำเองให้สะอาดบริสุทธิ์ประดุจแจกันหัวใจ ที่ประเสียงพิณแคนดังจนจนมันสื่อเสาได้จังใดพี่น้องเอ๋ยกราบสวัสดีครับวงโป่งลางอิทานินสินอีประพฤติชอบด้วยกายเว้นจากการทำร้ายมอบใจด้วยเมตตากรุณา เว้นจากน้ำเมาเหล้าสุราดีเพื่อความดีที่ถูกต้อง แม้ปิดทองหลังองค์พระอย่าหวั่นไหว ใครไม่รู้ไม่เห็นไม่เป็นไร อาไม่พูดเผลอเจอไม่เผลอโกหกวาจาสกปรกหยาบคายต้องเปล่งวจีมีสัจจะ วาจาของพระพุทธศาสนา บ้านเมืองจึงมีแต่สันติสุขร่มเย็นส่งเสริมสอดใสให้ทุกคนเจริญมั่นคงงดงามชื่นตาและเย็นใจ มีสามประการอันใดเองให้สะอาดบริสุทธิ์ประดุจแจกันหัวใจ ที่เตรียมแปลงไว้ก่อนนาเตรียมการศึกษาไว้สร้างคนเตรียมความดีมีสุจริตธรรมไว้เป็นพื้นฐานของการสร้างชาติค่านิยมที่ดีงามด้านความสุจริตจึงเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาคณะภูมิเกียรติที่เคารพทุกท่านครับจงเตรียมยาไว้ก่อนใครเตรียมไฟไว้ก่อนคำเตรียมน้ำไว้ก่อนแล้งดำรงตนอย่างหรูหราฟุ่มเฟือยและที่สำคัญคือไม่มีความสุจริต การปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม ความสุจริตทางกาย หมายทำในสิ่งที่ชอบ แต่ประกอบไปด้วยธรรม ดีงามในสิ่งที่ถูก ปลูกฝังในสิ่งที่ดีเป็นชีวิตตามหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือละชั่วทำดี และทำจิตใจของตนเอง ส่งเสริมสอดใสให้ทุกคนเจริญมั่นคง งดงาม ชื่นตาและเย็นใจ มีสามประการอันใดอาจกษัตริย์ รัฐกฎหมาย มีความสัตย์ซื่อสุจริตทั้งใจกาย สร้างชาติไทยให้ยืนยงการแนวหน้า เป็นหลักประกันของชีวิต ส่งผ่านถึงประเทศชาติให้มั่นคง กำแพงเมืองจีนเป็นปราการป้องกันเตรียมแปลงไว้ก่อนนา เตรียมการศึกษาไว้สร้างคน เตรียมความดีมีสุจริตธรรม ไว้เป็นพื้นฐานของการสร้างชาติพื้นฐาน และต้องประกอบด้วยความซื่อสัตย์อันเป็นป้อมปราการเตรียมแปลงไว้ก่อนนา เตรียมการศึกษาไว้สร้างคน เตรียมความดีมีสุจริตธรรม ไว้เป็นพื้นฐานของการสร้างชาติ ความสุจริตทางกาย หมายทำในสิ่งที่ชอบ แต่ประกอบไปด้วยธรรม ดีงามในสิ่งที่ถูก ปลูกฝังในสิ่งที่ดี เด็กและเยาวชน บางคนบางกลุ่ม ได้รับค่านิยมที่ผิดผิด ติดยาเสพติด ติดการพนันอาไม่พูดเพ้อเจ้อไม่เผลอ